ซิมอยู่ตรงส่วนไหนของโลกนี้เนี่ย
นั่นสิ
โทรหา
มาหาซิมแล้ว ซิมหลงทางไปแล้ววันนี้
กลับสู่มาตุภูมิครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซิม
ว่าไง
ไม่เจอแป๊บเดียวแก่ขึ้นเยอะเลยนะ
กล้วยนาน
ซิม
ข้าวยังอ่ะ
ฮะยังเลยกลับกินโรงแรม
หิวอ่ะ
ไม่กิน
ไป ไป
จี
เมื่อวานแบบยุ่นมากอ่ะไปงาน
ทำไมอ่ะ
แบบนั่งยุ่นอ่ะเออ
กันกินกาแฟเปล่ากันกินกาแฟเปล่า
ผิดทางซิมผิดทาง กิน
งั้นซื้อกาแฟก่อน
นู่น
นี่เอาไหนเอาเมื่อวานเรากินนี่แล้ว
ผมกินนู่นผมกินแบ ล็คแคนยอน
โอเค
อะไรนะ
เมื่อวานนี่เป็นแบบกาแฟ อะไรไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูห้อง
ค่ะ
ซึ่งเป็นห้องที่เล็กที่สุดแล้วในนี้
เหรอ อ้าว
คือ
งั้นห้องผมคงเป็นอะไรวะพี่
<laughs> ห้องของกันเนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่า
จะจำนะครับ ที่นี่
แป๊บนึงต้องถอดแว่นจะได้มองอย่างชัดเจน
ซิมคือความจริงอะที่นี่เนี่ย
ถึงแล้วเนี่ยแหละ
ที่มา
นอนเนี่ย
เนี่ยกระจกใส อ่ะ
ต้องหมุนทาง
ไม่ใช่ คือ ที่นี่มันเป็นแบบที่ฝึกวิทยายุทธ
เฮ้ยกังฟูแพนด้าปะเนี่ย
ถูกต้อง
รู้ได้ไงเนี่ย
มีช็อตหนึ่งชัดเลย คือแบบ
แม่นางเดินเร็วๆหน่อยแม่นาง
ไทยไทยจีนจีนมากว่า
ใช่ไทยและจีนผสมกัน
ดูสระว่ายน้ำก่อน
นี่คือสระว่ายน้ำครับ นี่คือสระเทพมังกรครับ
เดี๋ยวข้าจะปล่อยพลัง โอ้โหน้ำกระจายขึ้นมา
ตรงนี้มีผู้เฒ่าเต่าอาศัยอยู่
ไปดูห้องพักของคุณจรินทร์พรดีกว่าครับ
ค่ะ หอสมุดเหรอคะ มันสงบมากเลย
ถึงแลนด์
ฝั่งนี้ใช่ไหมวะพี่ ฝั่งไหนวะ
ฝั่งนี้คือบ้านของ
เอาเหรอ
เจ้าของครับ
ผิดหลัง
อย่าไปยุ่งกับเขาครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ นี่ครับอันนี้คือห้องสมุด
ครับ
ซึ่งมีสมุดแล้วก็มีเหล้าให้กินฟรีด้วยสุดยอด
จริงเหรอ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อย่างหลังนี่ทำไมเนี่ยอ๋อ
ซิมจริงเหรอแล้วแบบ <gasps> เสร็จกูอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่กินไม่กิน
มาถึงแล้วนะครับห้องพักของคุณจรินทร์พรครับ
ครับ
พาง
ไหนดูเซ
เชิญครับ
ว้าว
ทางด้านนู้นครับ
อืม ค่ะ ยังเงียบสงบดีนะคะ
เหมาะกับซิมดี พร้อมไหมซิม
อ๋อนี่ห้องพักใช่ไหมคะ
หรือจะนอนนี่ล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะขอดูหน่อย เย็น โอ้โห
ห้องแบบซิมซิม
เป็นไง
นี่แหละค่ะเป็นห้องของวัดจริงๆเลย เป็นห้องของคงจริง
ขึ้นไหวเปล่า
คนสูงมากอ่ะ
เออไหนลอง
ต้องกายกรรมก่อน
ไหนลองขึ้นเตียงโชว์ก่อนดิ โอ้ <laughs> ลีลาแม่นางเหลือลายมาก
บันไดนี่ก็มีนะซิม
อ้าวมีบันไดไม่ออก กินแล้วนะ อุ่น อืมเป็นฟอง
ครับ
ซัดเลยแล้วกันนะ ดังกึบดังกึบ
อืมอร่อยอ่ะ
ครับ
ครับ
ทำอาหารเช้าสูตรเต้ยจรินทร์พร
อือหือ ควักไส้แล้วครับ
ครัวซองนุ่มมะ
นุ่มอร่อย กรอบนอกนุ่มใน
เริ่มอยากกินแบบนี้บ้างอะทำให้
ทำไมเหรอคะ
หน่อยเดี๋ยว
ได้ได้ เดี๋ยวนะ เอาไปก่อนลองชิมก่อนไหม
หืม
ลองชิมก่อนไหม
ก็เองครับ อ่ะแลกเปลี่ยน
กันเอาเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
ทำไมอ่ะ
เอาก็ได้ครับ เอาครับเอา
อืม
อร่อยปะ
เค็ม
อร่อย
นี่
พูดเอาใจเขาหน่อย
เอาจากข้างหน่อยเอาจากข้างหน่อย
อร่อยอร่อย
อุตส่าห์ทำให้ อร่อยนะพี่น้องอร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย
เฮ้ยผมยังไม่ได้กินเลยว่ะ
อยากซื้อกลับฝากที่บ้านเลย
เพราะว่าต้องหยุดกินแล้วอ่ะ
อืม
เดี๋ยวต้องเจอของหนัก
อิ่มแล้วอะ
ต้องเดินต่อไป
ไป
แต่ชีวิตมันต้องไป
ซิมเคยกับขับโกคาร์ทปะ ไม่เคยขับ
จริงเหรอ
แบบ
เฮ้ยถึงแล้วอะ
อย่างเงี้ย
ถึงเร็วไป
ไม่เห็นต้องตื่นเต้นเลย
ตื่น เฮ้ยเมื่อกี้เบอร์อะไรนะ
ดิ่ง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 อะนะ
It is love อ่ะนี่ ปะปะ
ว้าว เฮ้ย ที่นี่เตี้ยกว่าตรงนั้นอีกนะ
ใช่เหรอ
เตี้ยกว่า
ซิมครับเท่ากัน
ไม่
เตี้ยกว่าเปล่า
เท่ากันแต่ดูสูงกว่านะ ซิมต้องไปมอง
โอ้ยไม่สบายอ่ะวันเนี้ย
มุมเหนื่อยมุม
อย่ามาอย่ามา
พร้อมละ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาโทรศัพท์เอากล้องลงไปต้องเอากล้องลงไปบันทึกภาพหมูบินลงมาจากอากาศ หมูและเป็ด
แปดอ่ะ
หมูและเป็ดบินลงจากอากาศ
อยากเห็นซิมบินเหมือนกันนะ
ที่ไม่บินแล้ว
เฮ้ยวันนี้เขาปิดเฮ้ย วันนี้เขาปิดว่ะ
ไม่ปิด
ไม่ใช่พี่ไม่ปิดไม่ปิด